สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องน้องเบลพารวยรัตมณีชาแนลและเฮฮาพารวยทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของวันที่ 28 มีนาคม 2565 นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็ยังตรงตามตัวเลขของหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมาฝากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะของพระอาจารย์เตนะคะเป็นเลขนิมิตนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะเขา 6776 ตัวเน้นตรงๆเลยค่ะ เลขของพระอาจารย์เป็นเลขนิมิตนะคะ เป็นเลขนิมิตภาวนาค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะให้คุณผู้ชมนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ตัวเลขของพระอาจารย์น้องเบลก็ได้ต่อสายหาพระอาจารย์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งตอนนี้เลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากนิดนึงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ และที่สำคัญนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้เฮากลับไปรับชมรับฟังคลิปได้เลยค่ะกราบนมัสการค่ะ ปู่
เจริญพร
ค่ะน้องเบลค่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้าเจริญพรเอาลูก
ค่ะพระอาจารย์น้องเบลว่าจะโทรมาขอแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ
อ่าได้ได้ได้
เพราะว่ามี FC ให้ตามบอกว่าอย่าลืมตามโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์เตน้ำเด้อวสันค่ะ
อ๋อได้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 มันก็โค้งสุดท้ายมันก็บอกกันนั่นนะโยมมันก็เข้าคือตัวเก่าหั่นล่ะแต่ว่าพอก็เน้นให้นะพอจะย้ำให้เด้อ
ค่ะ
มันตัวเก่าหั่นบ่เปลี่ยนแปลงไปไสกับเลขของอาจารย์นะมันเอาตัวเก่าให้เป็นตัวเน้นให้เด้อ
จ้า
772นี่มันเป็นตัวเด่นของพระอาจารย์เด้อ
772ค่ะ
กับสองตัวมันก็สิเป็น37
สองตัวนี้เด่นสุดๆคือ37แม่นบ่ค่ะ
83นี่เป็นตัวรองเด้อ
ค่ะ
เท่านั้นล่ะของอาจารย์บ่มีหลาย
พระอาจารย์มีนิมิตเพิ่มเติมย้ำบ่ค่ะ
บ่เข้าเลยไม่มีเท่านั้นให้สองครั้งสามครั้งเท่านั้น
อืม
คือจำกัดเลยนะเพิ่นให้จำกัดไปเลยนะ
ค่ะ
แค่นั้น คืองวดที่มานี่ก็คือส่งที่มาเข้าเคียงๆเลยล่ะอาจารย์นั่งเพราะมันแต่รอให้หวยออกก่อนตัวนี้
ก็คือพระอาจารย์เว้าสู่ฟังใหม่นะคะว่าเป็นเลขอันใดแน่772นี่มาแต่ไส837นี่ได้มาจังใดค่ะพระอาจารย์
ไอ้นี่เลขที่772นี่พระอาจารย์นั่งที่แรกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อาจารย์นั่งคืนแรกคือตรงกับวันพระใหญ่นะ
ค่ะ
แล้วก็ล่องลงมาก็มานั่งอีกรอบสองก็มาเข้าอีกของเขามันมี8ไอ้หยัง837เนี่ยมาเข้ามาอีกมันไปคู่อะ
ค่ะ
นั่นแหละมันไปคู่กันนะ
หกตัว
นั่นแหละมันเป็นหกตัว
ค่ะ
มันเข้ามาแทบทาบกันนะคือไปนั่งทีไรก็คือออกจากตัวนี้นะของมันเนี่ยอาจารย์มานั่งอีกก็คือเก่าออกมาคือเก่า
ค่ะ
อ๋อนั่นแหละคือว่าอยู่ตัวแล้วนะว่าไง
แล้ว
คือเพิ่นบ่ให้เขียนไปใส่เลยคือว่ามันออกเขาแล้วคือเขาของเพิ่นนะ
ค่ะ
มันเป็นซั่นนั่นล่ะให้น้องเบลเข้าใจพิจารณาเบิ่งเด้อ
พระอาจารย์ แล้วเลขไอ้37กับ83ได้บาดนี้ค่ะ
37กับ83เนี่ย มันนั่งอีกรอบสุดท้ายนี่พระอาจารย์นั่งอีกรอบสุดท้ายมันเข้าคือเก่านี่73กับ83มันออกมาจากนี่แหละ3ออกมาจาก837นั่นแหละ
อืม
มันออกมาจากนั้น
แยกออกเนาะค่ะ
นิมิตมันออกมาตัวนั้นแหละแยกออกมาจากนั้น
แล้วกับพระอาจารย์ว่ามีฝัน ฝันถึงอหยังก็37นี่แม่ค่ะนุกนุจำบ่ได้
37นี่อาจารย์ฝันเขาเอาปัจจัยมาให้
ค่ะ
ฝันว่าอาจารย์แม่เฮ็ดเอนั่นแหละนั่งนิมิตนั่นแหละนั่งไปแล้วแล้วพอที่พระอาจารย์สิไปบิณฑบาตเนี่ยมันมาเข้าความฝันว่ามันปัจจัยอยู่นำนั่นแหละว่าซั่นว่า
ค่ะ
ปัจจัยมันปัจจัยอยู่ไสพระอาจารย์ก็ยังว่าได้ซั่นนะพอไปคุ้มไปบิณฑบาตมาได้ของอาจารย์มองพระอาจารย์เฮ็ดไอ้พิธีกันก็เลยขวบงวบลงอะนะนั่นแหละออกมาจากนั่นแหละปัจจัยอาจารย์ไปหงายจานขึ้นก็เห็นอยู่นั่น73 37นะ
อืม
จากจานขันดอกไม้พระอาจารย์เฮ็ดพิธีนั่นน่ะ
ค่ะ
นั่นแหละคือแค่นั้นเพิ่นให้แค่นั้นเพิ่นบ่ให้หลายเพิ่นเนี่ย
ก็คือเลขตัวเก่าเนาะค่ะพระอาจารย์บ่มีหยังเปลี่ยนแปลง
แบบเลขตัวเก่าสุดก่อนนั่นแหละแบบสุดก่อนก่อนแล้วเขาไปเลยนะของเพิ่นน่ะ
ค่ะ
เป็นครับบ่เปลี่ยนแปลงเพียงแต่เฮาติสลับเอาเท่านั้นแหละ
ค่ะ
สลับหน้าสลับหลังเอา
งวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆเลยเนาะค่ะ6776ของพระอาจารย์ตัวเน้นเลย
นั่นแหละนั่นแหละอันนี้ก็คือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเก่าบ่ไปไสเพิ่นนี่บ่เปลี่ยนแปลงไปไสของเก่า คือจัง950 905นั่นแหละงวดแต่โน่นมาละมา ออกมาเลย
ก็สรุปแล้วก็ตัวเลขของพระอาจารย์เตก็จะมี772ตัวเด่นสุดๆเนาะค่ะ แล้วก็มี 837ส่วน2ตัวจะมี37แล้วก็83
นั่นแหละโยม ตัวร้องอ่ะ
ค่ะ37นี่จะเด่นที่สุดเนาะค่ะ
เด่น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 ตัวนี้ก็เด่น
แต่ว่าตัวเลขก็มีแค่นี้นึงก็อยากให้เล่นตัวรองน้ำเนาะค่ะพระอาจารย์บ่แม่นว่าเล่นแต่ตัวเด่น
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอันนั้นเอา ลองเอา คือหมดก่อนน่ะมันบุกไปใช้เราอยู่นี่แหละเข้าเต็มแล้วโยมเอ้ย
ค่ะ
บอกพระกันพอให้ห้าเด้อเป็นลองเบิ่งตัวเนี้ย เพราะมันจะเข้าของเก่าแต่งวดก่อนนั่นแหละ
อืม
มันจะเข้ามาตลอดเลย
ค่ะ
บอกคนว่า ลองเล่นเล่นลองเบิ่ง
ซื้อได้บ่น้อ3783นี่
นี่แหละ เห็นลองเบิ่ง
ค่ะพระอาจารย์ถ่ายคลิปแล้วค่ะพระอาจารย์
เจริญพรก็มีแต่ความสุขความเจริญเด้อขอให้ได้ลาภได้สุขได้ลาภหลายๆ ขอ ให้ตั้งจิตตั้งใจก่อนที่ซื้อก่อนที่หาก็ขอตั้งจิตตั้งใจ FC หรือว่าเป็นเงินก็ได้ ขอตั้งจิตตั้งใจให้พวกท่านได้พิจารณาในตัวเองก่อน ก่อนที่รับซื้อหยังก็ได้พอเฮาสิเฮ็ดตัดสินใจเฮ็ดหยังเฮาต้องตั้งจิตตั้งใจเฮา อย่าเป็นมันของแนวตาเฮาบ่เห็นเนาะอาจารย์ก็นั่นดอกไว้ให้แค่นี้นะ ขอให้ญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่โชคแต่ลาภทุกท่านทุกคนเด้อเอา
สาธุค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์หลายๆค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพรเจริญพร
ค่ะคุณผู้ชมสรุปตัวเลขของพระอาจารย์เตนะคะ ตัวเลขของพระอาจารย์เตนะคะงวดประจำวันที่1 เมษายน 2565 นะคะ เป็นเลขนิมิตค่ะพระอาจารย์ก็ยัง เน้นย้ำตัวเดิมค่ะชุดเดิมนะคะบ่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็มี772นะคะตัวที่เด่นที่สุดเลยส่วนตัวรองนี่จะมี837นะคะ2ตัวนี่จะได้37ตัวเด่นที่สุดตัวรองจะเป็น83ก็ให้คุณผู้ชมนะคะ ไอ้ ลองพิจารณาเบิ่งค่ะตัวเลขของพระอาจารย์บ่หลายนะคะไปกับน้ำแน่เด้อค่ะบนล่างน้ำแน่นะคะป้องกันไว้นะคะเป็นเลขนั่งนิมิตของพระอาจารย์เด้อค่ะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงจาก คลิปก่อนนี้นะคะคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ ให้คุณผู้ชมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะแคปหน้าจอได้ก็แคปเลยเด้อค่ะส่วนผู้ใดแคปบ่ทันก็ให้ จดตามค่ะเพราะว่าตัวเลขกับบ่หลายเนาะ เป็นตัวเลขนิมิตนะคะบ่แม่นเลขคำนวณ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้า 67 76 ตรงๆเลยค่ะ เป็นตัวเด่นตัวเน้นของพระอาจารย์ งวดนี้พระอาจารย์ก็มั่นใจคือเก่าเขาแล้วล่ะ ให้น้องเบลลองซื้อเบิ่ง ให้เฮฮาซื้อเบิ่งคือกันค่ะ น้องเบลก็จะลองซื้อเบิ่งอยู่ บ่รู้ว่าซื้อได้บ่เนาะ ลอตเตอรี่ก็ยังจะมีบ่เนาะ 3773 3883 นี่ถ้าไปหาตอนนี้จะมีบ่เนาะค่ะ ให้คุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ น้องเบลโชว์ตัวเลขโดนบ่ได้เนาะ เพราะว่าผิดกฎ YouTube ค่ะ ผิดกฎ YouTube นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะ ให้คุณผู้ชมที่เป็น FC แฟนช่องน้องเบลพารวย รัตมณีชาแนล และเฮฮาพารวยนะคะ ทุกๆท่าน มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ถูกหวยรวยเงินในงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 และก็ถูกหวยทุกๆงวดนะคะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ